สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็พบกับรายการจมูกหมูนะคะ วันนี้เราก็มาทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการปรุงอาหารนะคะ วันนี้เมนูของเราก็คือคานาเป้ทูน่าค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำกันยังไงนะคะ
อันนี้ได้ป้าย ป้ายเธอนะพอยัง
แป๊บนึง
ไปไปขโมยขโมยดอก
อันนี้คือสุดที่รักของเรา
แล้ว
แครอทก็ทำเป็นดอกกุหลาบ
พี่แข
ตอนจบมันช่วยแกะสลัก
พี่สุมั่นใจแค่ไหนคะกับครั้งนี้
มั่นใจค่ะ อาหารวันนี้มั่นใจมากค่ะ
วันนี้อาหารเราเป็นเมนูอะไรคะ คานาเป้ คานาเป้ทูน่า
ที่ป้าพัดเป้นะคะ
มั่นใจแค่ไหนวะกับการว่าจะชนะครั้งนี้
เออสักขอสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกันนะคะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ อร่อยป้าบอกมา
อันนี้เมนูชื่ออะไรอ่ะ
คานาเป้ทูน่า
อะไรเป้นะหนู
คานาเป้
อืม อร่อยป้า
ไม่อ่ะหาที่หักออก
อันนี้คือการหั่นหอมที่ถูกวิธีนะคะ เราต้องซอยยิบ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 
นะคะ แม่บ้านหัวสมัย
แม่บ้านหัวเห็ด พี่นี่มองกล้องหน่อยจ้า ถ่ายวิดีโอนะคะ ยำกินเลยค่ะ
ให้ชิมค่ะ
ให้ชิมแจก ค่ะ ตอนนี้อาหารเราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นเมนูคานาเป้ทูน่าค่ะ ก็นี่เลยหน้าตาน่าทานไหมคะ
มาสิแกเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ทำงานดี
มีรูปหนูด้วย ตอนนี้เราก็เริ่มมาก่อกวนทีมของชื่อทีมอะไรนะ ซองซองกุ๊ก มันคือทรงโต
แล้วแล้วจมูกหมูเสร็จแล้วอะคะ
มันคือทรงทรงกุ๊ก จมูกหมูเสร็จแล้วค่ะ ก็เลยเราเลยมาก่อกวนทีมข้างๆนะคะ
หมูหมูไม่เห็นทำไม
หิวแล้วว่าน้องขอกินได้ไหม
เอาถ้าเกิดทำเสร็จแล้วอันนี้หลบเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวให้ทางช่างภาพถ่ายรูปนะคะ
ค่ะได้ค่ะ
ทางภาพมาแล้วค่ะพี่เอ
เดี๋ยวอันนี้ไม่หรอ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอนี่ก่อน อันนี้
วาง
ค่ะ แป๊บนึงแป๊บนึง วางรอได้
นี่วางเฉยๆเดี๋ยวค่อยเก็บ
เป็นไงคะ สู้เต็มที่ป่ะ
อุ้ย นมหน้าตา หน้าบานนะ
สู้เต็มที่ไหมอ่ะ
สู้เต็มที่ค่ะ เอาพริกไหมคะ
อ่ะ น่ากินมากเฮ้ยแต่หน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะ
คนทำบ้างเลย
มันเลอะไม่เป็นไรพี่เอ ไม่เดี๋ยวพี่ใจนี่
เราต้องใช้พิถีพิถันความพิถีพิถันมากนะ
พี่เรื่องเยอะไงฝ้าย
อืมนี่นะคะ เราก็กำลังเอาคานาเป้ของเราเนี่ย เอามาให้กับทีมของทรงทรงกุ๊กได้รับประทานนะคะ ทรงทรงกุ๊ก เอามาให้กินแล้วมีใครอยากกินมั่ง
เขาตั้งใจทำกันอยู่
อ่ะเดี๋ยวกินกันก่อน อ่ะให้ชิม เออ
คืออะไรนะคะ
มันคือคานาเป้ทูน่าค่ะ ดูนะคะ
ซูมปากเลยเหรอ
ซูมปากเลยอืม อร่อยปะ น้องแอม สู้ตายไหมคะ <laughs> น่ากินจังเลย ขายดิบขายดี เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ
กินอะไรกินอะไรต้อมกินอะไร
รสชาติ
มันไม่ไม่ไม่ค่อยมีข่าว
ไม่ค่อยมีข้าวอร่อยใช่ไหมคะ อันนี้ค่ะ มอบให้คุณพี่โดยเฉพาะเลย
ดูหน้าตาแล้วน่าจะอร่อยแต่ยังไม่ได้กิน
น่าจะอร่อยอ่ะลองชิมเลยค่ะ ลองชิมเลยแล้วก็ดู
อืมอร่อยมากเลยอ่ะ อร่อยมากเลย เฮ้ยมันดูดีจังเลยอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่อันนี้
ฮะ อันนี้เหรอจ๊ะ
อ่ะลองชิมดู โอ้โหน่ากิน มันต้องกินด้วยกันนะ เอากินอันนี้เข้าไปด้วย
อืมรู้สึกว่ากินกินเป็นหอมใหญ่ยังก็ไม่รู้อะ
เฮ้ยมีใคร
เหมือนกินหอมใหญ่ยังก็ไม่รู้อ่ะ
กิน
ไอ้บ่อยเลย
เป็นยังไงคะ
อืม
มีคนทำหน้า
อร่อย
นี่หน้าอร่อยทำได้
โอเคอร่อยโอเค
บ๊ายบาย